สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย2ตัวคือ59เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ และตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักร้อยบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 สถิติดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกันสำหรับคลิปนี้เราจะมีด้วยกัน 3 สูตรนะครับ ก็จะได้เลขดับ 3 เลขสำหรับการเช็คผลย้อนหลังผมจะเช็คผลให้เพื่อนๆดูเฉพาะงวดแรกและงวดสุดท้ายของแต่ละสูตรนะครับ เพื่อจะทำให้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 2 บวกกัน 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 6 และบวกด้วยแถวที่ 17 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักร้อยบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดแรกเลยนะครับ คืองวดที่ 16 กุมภาพันธ์ปี 63 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 63 8 บวก 8 เป็น 16 16 บวก 2 เป็น 18 18 บวก 7 เป็น 25 25 บวก 2 เป็น 27 ก็จะได้เลขดับ 7 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนงวดที่ 16 กุมภาพันธ์ออก 403 7 ไม่ตรงกับ 4 นะครับ ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่ 1 ไม่ตรงกันเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24 หน้านี้จะดับงวดที่ 25 ถึงงวดที่ 36 หน้านี้จะดับงวดที่ 37 ถึงงวดที่ 48 เพื่อนๆถ้าว่างก็ลองไปบวกเช็คดูได้นะครับ ไม่ตรงกันเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 49 ถึงงวดที่ 59 เอามาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับ คืองวดที่ 1 กันยายนปี 65 งวดที่ออกล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 สิงหาคมปี 65 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 5 เป็น 11 11 บวก 3 เป็น 14 14 บวก 7 เป็น 21 ก็จะได้เลขดับ 1 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนงวดล่าสุดที่ผ่านมาออก 3 3 2 1 ไม่ตรงกับ 3 นะครับ ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกัน เอามาดูนะครับว่าสูตรที่ 1 นี้เราจะได้เลขดับงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ เราก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมาคืองวดวันที่ 1 กันยายน 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 3 เป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 2 เป็น 11 ก็จะได้เลขดับ 1 ดังนั้นสูตรที่ 1 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบนคือเลข 1 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้ายที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วยและมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียว มีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 80 เท่า สารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกัน และบรรเทาอาการหวัด ลดอาการภูมิแพ้ เสริมสร้างคอลลาเจน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวและดูอ่อนกว่าวัย เพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ บูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไป สามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง 6 ชั่วโมง และไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่น และกรดอัลฟาไลโพอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ และยังอุดมไปด้วยวิตามิน B และ D ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงาน ทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย รสชาติอร่อย รับประทานง่าย พกพาสะดวก จึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี
ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 ใช้แถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 10 2 ครั้ง และบวกด้วยแถวที่ 16 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักร้อยบนนะครับ เพื่อนๆลองไปบวกดูนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวด 12 นะครับ หน้านี้งวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24 นะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 25 ถึงงวดที่ 36 หน้านี้งวดที่ 37 ถึงงวดที่ 48 หน้านี้จะดับงวดที่ 49 ถึงงวดที่ 59 เอามาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับ คืองวดที่ 1 กันยายนปี 65 งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 สิงหาคม 3 บวก 7 เป็น 10 10 บวก 2 เป็น 12 12 บวก 2 เป็น 14 บวก 8 เป็น 22 ก็จะได้เลขดับ 2 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนงวดล่าสุดที่ผ่านมาออก 3 3 2 2 ไม่ตรงกับ 3 นะครับ ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรที่ 2 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบนได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมา คืองวดที่ 1 กันยายน 2 บวก 1 เป็น 3 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น 7 7 บวก 7 เป็น 14 ก็จะได้เลขดับ 4 ดังนั้นสูตรที่ 2 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบนคือเลข 4 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
พี่ป้องนะครับพี่ป้องนวัดเองนะครับวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาร่วมงานวันแรกเลยนะครับกับบูมวิซีของเรานะครับทานง่ายใครเป็นภูมิแพ้นี่ดีมากนะครับทานแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะหายคนที่ชอบไอชอบจามก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณ มาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยบูมวิซีกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายดีไอคอนของเรานะฮะมีอยู่ทั่วประเทศเลย
ต่อไปเป็นสูตรที่ 3 ใช้แถวที่ 3 บวกด้วยแถวที่ 11 2 ครั้ง และบวกด้วยแถวที่ 18 2 ครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักร้อยบนนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24 หน้านี้จะดับงวดที่ 25 ถึงงวดที่ 36 หน้านี้จะดับงวดที่ 37 ถึงงวดที่ 48 หน้านี้จะดับงวดที่ 49 ถึงงวดที่ 59มาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับ คืองวดที่ 1 กันยายนปี 65 งวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก 332 นะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ 16 สิงหาคม 1บวก8เป็น 9 9บวก8เป็น 17 17บวก6เป็น 23 23บวก6เป็น 29 ก็จะได้เลขดับ 9 เลขท้าย 3 ตัวบนงวดล่าสุดที่ผ่านมาออก 3 3 2 9 ไม่ตรงกับ 3 นะครับ ดับเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดล่าสุดนะครับ งวดที่ 1 กันยายน 9บวก9เป็น 18 18บวก9เป็น 27 27บวก5เป็น 32 32บวก5เป็น 37 ก็จะได้เลขดับ 7 ดังนั้นสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบนคือเลข 7 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขดับปักหลักร้อยบนที่ได้ทั้ง 3 เลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเลขเด่นเลขดับที่ผมลงไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมเป็นเพื่อนไว้ใน LINE ด้วยนะครับ โดยแอดไลน์นะครับ ID @812cxwqb อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมก็จะแจ้งเตือนให้เพื่อนๆทราบทางไลน์นะครับ เป็นช่องทางหนึ่งนะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ